สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวน้อง AQUA 9 ดาวเวล160นะครับมาดูกันนะครับว่าการใช้งานเป็นไงบ้างนะครับ แล้วผมได้ความสามารถเป็นร่างโคลนด้วยนะซึ่งช่วงนี้เนี่ยร่างโคลนเหมือนจะเป็นจีนแดงครับเห็นหลายคนบ่นเข้ามานะ และก็เห็นตรงกันตรงนี้ไม่ต้องตกใจมากครับร่างโคลนปกติเนี่ยสุ่มติด 25 เปอร์ปกติคือติดดีนะไม่ได้ติดแบบแย่จนน่าเกลียดนะครับแต่ว่าบางช่วงเนี่ยความสามารถบางอย่างมันก็มี buff มี nerf นะครับฉะนั้นเนี่ยก็เป็นไปได้อยู่เหมือนกันนะที่ร่างโคลนเนี่ยมันจะติดน้อยลงเรียกได้ว่าสุ่มติดลดน้อยลงนะในช่วงนี้เพราะว่าก็มีสาเหตุอยู่เหมือนกันเดี๋ยวทดสอบให้ดูกันชัดๆดีกว่าเพราะว่าผมเองก็ทดสอบไปไม่เยอะมากนักครับแต่ก็เห็นอยู่เหมือนกันนะว่าเฮ้ยเหมือนมันติดลดน้อยลงจริงๆนะสำหรับร่างโคลนปกตินะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่ามันจะติดลดน้อยลงสักแค่ไหนนะครับแล้วก็การใช้งานเนี่ยน้อง AQUA 9ดาวเวล160เป็นยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นขอโปรโมทร้านเติมเกมร้านนี้ก่อนนะครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมลุงเข้าใจผู้เล่นเป็นอย่างดีนะฉะนั้นเนี่ย ID ผูกอะไรเติมได้หมดนะครับ Facebook Google Line นะครับเติมได้หมดเลยนะครับบริการพิเศษต้องเติมจากร้านลุงเท่านั้นเพราะว่าเติมถูกในเกม Ranger เนี่ยมีแค่ระบบ iOS ครับถ้าเป็น Android เนี่ยต้องใช้บริการจากร้านลุงนะเติม Ruby เติมเยอะลดเยอะนะครับให้ลุงเปิดกาชาให้ได้เลยนะครับหรือว่าซื้อแพ็กเกจต่างๆก็ให้ลุงกดรับได้จริงๆเนี่ยเรากดรับได้หมดแต่ว่าอะไรที่เกี่ยวกับ Ruby จะกดรับไม่ได้นะก็ฝากลุงนะครับนะเปิดกาชานะครับกดรับ Ruby ให้ได้เลยนะจะเติมเปิดเติมตุนต้องรีบจัดเลยครับเดี๋ยวแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมนะครับถ้าทักแชทไปแล้วเงียบนะ add ไลน์ไปหนึ่งช่องทางครับที่@ ลุง988อ่ะรีบจัดนะก็เน้นตลอดนะว่าเดือนนี้ Ruby ตกกาชายังไงก็ได้ใช้ลากยาวยันสิ้นปีเลยนะครับ มาดูกันครับ9ดาวเวล160นะครับคือต้องบอกก่อนว่าร่างโคลนเนี่ยปกตินะครับมันจะสุ่มติด 25 เปอร์ถ้าเป็นโคลนบวกเนี่ยจะเป็น 50 เปอร์แต่ว่า พวกโคลนบวกจะมีน้อยตัวมากๆแต่ว่ามันจะเขียนว่า โคลนบวกนะ เท่าที่ผมนึกได้เหรอ น่าจะเป็น ความสามารถ 9 ดาวนะครับของตัว อนูบิสนะครับ นี่ประมาณนี้มันจะเป็นโคลนบวกอันนี้จะสุ่มติด 50 เปอร์ซึ่งอันนั้นเนี่ยน่าจะยังติดโอเคอยู่แต่ว่าร่างโคลนปกติเนี่ยรู้สึกว่าติดลดน้อยลงนะซึ่งก็มีความเป็นไปได้ครับเนื่องจากว่าช่วงนี้นะครับพวก ตัวหนืดและหนืดหยุด5นาทีเนี่ยมัน buff อยู่มันติดดีจนน่าเกลียดนะครับซึ่งนะครับถ้าสมมุติว่าเราได้ความสามารถร่างโคลนเข้าไปอีกเนี่ยมันก็จะยิ่งเสริมให้ความสามารถเนี่ยโหดมากขึ้นนะเพราะว่าโคลนปุ๊บเนี่ยมันก็จะติดความสามารถ hyper เพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยตัวเกมคงจะเห็นว่า เอาจริงลองไปเจอดูแล้วกันนะพวกหยุด5วิธีตัวหนืดและหนืดเนี่ยแล้วยิ่งเป็นโคลนมาอีกนะครับมันติดโกงมากนะครับตัวเกมก็ลองคงเห็นนะว่าเฮ้ย buff อยู่นะครับร่างโคลนก็เลยแบบให้มันติดลดน้อยลงน้อยลงนิดนึงไหมเดี๋ยวทดสอบให้ดูนะว่าสุดท้ายจะเป็นอย่างที่บอกหรือเปล่านะครับ มาดูกันที่ status นิดนึงนะขึ้นเป็น9ดาวเวล160นะครับก็มีพลังโจมตีกายนะครับอยู่ที่ 900,000 นิดๆก็ไม่ได้เยอะมากนะครับตัวนี้ไม่ได้มี damage นะก็ไม่ต้องสนใจอะไรนะครับพลังชีวิต14ล้านเรียกได้ว่าเยอะเลยนะครับตำแหน่งยืนหลายคนไม่ชอบเพราะอย่างที่บอกว่ายืนจุด150มันเป็น tank support และมันไม่ใช่เป็นตัวชนใกล้มันก็เลยจะยังไม่ได้เป็นตำแหน่งตัวชนนะครับแล้วก็ความถึกก็ถือว่า มีปัญหาเล็กๆอยู่เหมือนกันเดี๋ยวดูว่าพอขึ้นเป็น9ดาวจะยังมีปัญหาอยู่ไหมนะแต่ว่าเคลื่อนที่ไวนะครับความเร็วการโจมตีก็กลางๆนะครับขึ้นเป็น9ดาวนะธาตุปกตินะครับก็จะเป็น7วิถ้าเกิดเป็นแสงมืดมันจะเป็น8วินะครับส่วนแร่ธาตุนะใช้แบบโคตรเยอะนะครับ2,340ใช้เยอะเดี๋ยวสอนคำนวณลดแร่ก่อนดีกว่าเพราะว่าก็มีคนถามเข้ามาอยู่เรื่อยนะครับว่าสงสัยเหลือเกินครับว่าการคำนวณลบแร่เนี่ยเขาคำนวณยังไงนะครับอย่างตรงนี้นะเราเห็นว่าแร่ของ Ranger เนี่ย2,340แต่ว่าแร่ในเกมนะครับก็จะเป็น แร่ที่เห็นเนี่ยมันจะเป็น 1,041 แต่พอเล่นในเกมจะเป็นอีกตัวเลขหนึ่งเขาคำนวณยังไงกดเครื่องคิดเลขตามนะครับ ถ้านะครับตัวเลขที่เราเห็นตรงนี้1040เนี่ยเริ่มต้นนะ2340เขาจะคำนวณจากเกียร์รถแรกของเราแล้วแยกชิ้นนะลองกดเครื่องคิดเลขตามครับ2340เนี่ยหัก30 เปอร์ก็จะเหลือ1638นะครับแล้วก็หักไปอีก 16.4 เปอร์นะครับ ก็จะเหลือ 1369.368นะครับแล้วก็ไปหักกับอีกชิ้นนี้นะครับลบอีก24 เปอร์ ก็จะเหลือ 1040.7ปัดทศนิยมไปนะครับก็จะเป็น 1041 นะครับอันนี้ก็คือเป็นแร่ที่เราเห็นแต่พอใช้จริงเขาจะคำนวณอีกแบบหนึ่งนะครับเริ่มต้นนะ1340เนี่ยไปหัก buff เดือนก่อน หัก buff เดือนก่อนนะ30 เปอร์นะครับก็จะเหลือ1368หลังจากนั้นเนี่ยเขาจะนำทั้งหมดนะครับ มารวมกันเลยครับ30บวก 16.4 นะครับบวก24นะครับแล้วก็บวกค่าสมบัติอีก9นะครับก็จะเป็น79.4 1638หักไป 79.4 เปอร์นะครับแร่ในเกมจะอยู่ประมาณ337นะครับแต่เดี๋ยวค่อยไปดูนะ skill ที่เราต้องการนะครับก็คือ skill 1นะ ใบทะลุนะครับขวาง heal นะครับกว้าง330จุดแต่ว่าข้ามมีข้ามนะมีข้ามจริงแต่ว่าข้ามไม่เยอะเท่าไหร่นะครับถ้าข้ามหลังจะดีกว่านี้นะ cooldown skill 5วิก็ถือว่า cooldown skill ต่ำนะครับ ส่วน buff นะครับก็อมตะก่อนเลือดตั้ง skill ถือว่าเป็น buff ที่โอเคนะกว้าง360จุด cooldown skill 8วินะครับความสามารถ hyper หยุด5วินาทีติดดีมากบอกเลยนะครับว่าถ้าไปเจอตึงๆเนี่ยอาจจะแบบโดนหยุดทั้งแผงนะแล้วได้ร่างโคลนอีกเสริมแน่นอนแต่ว่าช่วงนี้มันอาจจะแบบว่าเป็น เรียกว่าอะไรโคลนจีนแดงหรือเปล่าเดี๋ยวมาทดสอบให้ดูนะแล้วเดี๋ยวลองเปรียบเทียบดูนะครับ กับโคลนตัวอื่นว่าแบบเฮ้ยเมื่อเทียบกันแล้วเนี่ย มันเกี่ยวกับตัว Ranger ด้วยหรือเปล่าซึ่งตรงนี้ผมว่าคนเล่นมานานจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าเราเห็นเหมือนกันนะเช่นนะ skill เหมือนกันความสามารถเหมือนกันใช้ดีไม่เท่ากันนะติดดีก็ติดดีไม่เท่ากันอันนี้เป็นเรื่องจริงอยู่แล้วนะครับคือโคโลโบหลังๆเนี่ยทำให้เห็นเลยเกมทำให้เราเห็นเองนะครับว่าข้อมูลที่แท้จริงเนี่ยมันเป็นยังไงเขาทำให้มันดีขึ้นนะครับหรือทำให้มันแย่ลงเนี่ยเขาทำได้อันนี้ได้ท่านะ337ก็จะคำนวณตามนี้นะครับ จากนั้นเนี่ย สอนไม่รู้สอนยังไงแล้วนะ อ่ะดูกันนะครับว่า โคลนจีนแดงครับ อ่ะปกติเนี่ยปล่อย4ครั้งเนี่ยน่าจะต้องติดสัก1ทีใช่ไหมเพราะว่า rate สุ่มมันจะเป็น 25% อ่ะถือว่าติดโอเค ปกติมันไม่ติดแย่ขนาดนี้นะอ่ะอันนี้เดี๋ยวปล่อยอีก4ทีนะอ่ะตัวแรกไม่ติดครับ ตัวที่2อ่ะตัวที่2ติดโอเคถือว่าได้อยู่ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาการสุ่มนะ คือปกติเนี่ยโคลน ธรรมดาเนี่ยมันก็น่าจะติดได้เยอะกว่านี้นะปกติ rate มันจะแบบว่าปล่อย4เนี่ยอาจจะติดสัก3ติดสัก2ติดสัก3นะ อันนี้คือเหมือนปล่อย4ติด1อ่ะเดี๋ยวลองดูอีกทีนะอันนี้ปล่อย1นะ ปล่อย2ครับ ปล่อย3ครับดูนะครับว่าปล่อย4จะติดไหม ไม่ติดนะ อ่ะไม่เป็นไรครับคือมีเอาไว้ก่อนเป็นดีนะครับเพราะว่าความสามารถพวกนี้มันมีการปรับเพิ่มขึ้นปรับเพิ่มลงได้นะเพราะอย่างที่บอกว่าพวกนะครับความสามารถให้เปอร์หลักอ่ะพวกตัวหนืดและหนืดหยุด5ตอนนี้มันติดน่าเกลียดมากนะครับเพิ่มได้ 1,000 เลยพวกนี้ติดแบบน่าเกลียดจริงนะพอไปแบบร่างโคลนอีกนะครับมันก็จะแบบว่า โกงไปหน่อยไหม เกมก็อาจจะแบบปรับลงปรับ rate อะไรไหมนะครับก็เป็นเรื่องของข้อมูลเกมนะครับ ส่วนใบข้ามไหมเดี๋ยวดูนิดนึงนะ เดี๋ยวทดสอบอีกด่านหนึ่งดีกว่านะครับ คือบางคนก็เข้าใจเลยนะว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดน้องมี damage เดี๋ยวมันจะโหดไปไหม ก็แล้วแต่มุมมองนะอันนี้แล้วแต่มุมมองนะครับคือผมมองว่าบางทีเนี่ยเราต้องให้เกียรติรู้จักให้เกียรติคนก่อนนะครับเพราะว่าเกมเขาทำออกมาเนี่ยเขาก็ต้องการให้มันเป็นลายเซ็นน่ะเป็น signature ของเขาครับก็คือเป็นลายเซ็นว่าเฮ้ยเขาต้องการทำออกมาเป็นรูปแบบนี้ไม่ใช่ว่าจะขอเปลี่ยนมันตลอดเวลานะยกเว้นว่าถ้าอะไรที่แบบเฮ้ยมันรับไม่ได้จริงๆนะครับเห็นตรงกันแบบยกเซิร์ฟเป็นส่วนใหญ่จะแบบ 60-70% น่ะ ผมมองว่าเฮ้ยแบบนี้มันก็น่าจะต้องขอบ้างนะครับ ส่วนเรื่องแร่ธาตุของ Ranger นะครับคือแน่นอนแหละมันต้องมีครับ Ranger ตัวที่ใช้แร่เยอะนะครับแล้วเราก็ต้องไปหาเกียร์เพราะว่าเกมก็ต้องการขายเกียร์นะ ดูนะครับว่ามันมีการข้ามไปเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับ เนื่องจากว่าผมยังดูไม่ถึงนะผมไม่รู้ว่าสัญลักษณ์มันเป็นอะไรครับ ใส่แว่นด้วยนะเหมือนพัดบางคนบอกเหมือนหมวกผมมองเป็นลูกกระตาแต่มันไม่ใช่ลูกกระตานะ ก็เป็นว่ามันข้ามไปแบบเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับ ไม่เหมือนดาวินชีนะผมว่าดาวินชีเนี่ยยังใบ้ลึกกว่าอีก เอาตรงๆนะถ้ามันแบบว่าใบ้ได้ลึกกว่านี้น่าจะโหดมาก นะครับแต่ว่าบน top ตำนานก็มีนะมีใช้เบื้องต้นประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูบน top ก่อนที่จะทดสอบกับ Ranger นะครับคัดมาสัก 3-4 ตัวนะเดี๋ยวขอดูล่าสุดสักนิดหนึ่งนะครับว่า มีการใช้นะครับน้อง ความไหมเจ้านี้ยังใช้อยู่นะแต่ว่ายังใช้เป็น hyper max นะครับอาจจะไม่ลงทุนหน่อยไหมนะครับเพราะว่าถ้าเกิดทำเป็น9ดาว max มันก็ต้องลงทุนใช้กบนะครับนารอยังไม่ใช้ครับนารอบอก ไม่ใช้ครับขอใช้เมกูมินก่อนตอนนี้คือเมกูมินคือออกดีใช้ดีนะ นี่ครับเมกูมินนี่ใช้กันค่อนข้างจะเยอะเลย เดี๋ยวขอดูกันนิดนึงครับอัปเดตหน้าทีมกันหน่อยครับ ทีมนี้ไม่ใช้นะครับเพราะอย่างที่บอกนะว่าคือด้วยทาง combo มันหลากหลายนะครับ Ranger ตัวเก่าบางตัวก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ นี่เริ่มใช้แล้วอันนี้โอ้ใช้นะใช้นะ ครับก็ไม่ต้องรีบขึ้นก็ได้นะขึ้น9ดาวเดี๋ยวไปโดนนะครับ ความสามารถร่างโคลนจีนแดงอันนี้เจสซี่ชอบหรือเปล่า ผมเห็นเขาทำตั้งแต่แรกแล้วนะเหมือนเห็นคนชอบเขาก็ใช้นะครับ ขอดูอีกเจ้าหนึ่งเพราะว่าเห็นคุณวัดใช้อยู่นะครับแล้วก็บอกว่าติดดีมากนะช่วงนี้นะครับ นี่ใช้อยู่นะแล้วก็ใช้นะครับ หยุด5วินาทีนะครับเนี่ยใช้ปู้2ตัวนะครับนี่ดูเลยครับอันดับ2 PVP นะครับสัปดาห์ที่แล้วนะแล้วก็อันดับ1เริ่มจะได้หลายรอบอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวทดสอบกับ Ranger ดีกว่านะครับ มาดูกันครับ เบื้องต้นนะ ช่วงนี้จีนแดงไปก่อนแล้วกันคือเกมคงกลัวแบบโหดไปคือมันจะเป็นภาพรวมนะภาพรวมก่อนครับในเรื่องของความสามารถนะครับโอ้มาถึงติดเลยเดี๋ยวมาถึงติดเลยเจอกับ เอเรนหน่อยแล้วกัน มาครับคืออย่างที่บอกมันเป็นการสุ่มนะ แต่เหมือนมันจะสุ่มตรง rate ไปไหมไอ้นี่ติดดีแล้วเห็นไหมกลับมาติดดีแล้วนะ บทจะติดดีเดี๋ยวก็ติดดีเองครับไม่ต้องคิดเยอะอย่างที่บอกครับ เราแพ้ธาตุครับเดี๋ยวดูกันนะครับว่าขึ้นเป็น9ดาวเนี่ยจะดูถึกขึ้นกว่าเดิมไหม ไอ้ผมว่าก็ได้อยู่เหมือนกันนะไม่ใช่ว่าไม่ได้นะ พอขึ้นเป็น9ดาวผมว่าดูดีขึ้นนะเอาจริงๆนะ ไม่ได้อวยนะ เพราะว่าผม ใช้ในD3เนี่ย ก็ดูดีขึ้นนะครับอันนี้ก็ถือว่าโอเคครับขวางได้ครับ ติดใบไหมติดอยู่นะครับนี่ติดใบอยู่นะ เอาเป็นว่ายืนคุยกับเอเลนได้ก็น่าจะโอเคระดับหนึ่งลองเจอตัว damage หนักๆแพ้ทางธาตุดูซิ เรานำมาทดสอบแบบนี้เพราะว่า คือตัวมันเป็นตัวรับมือรับเท้านะไม่มี damage ครับเป็นตัวป่วนเนี่ยนะครับทั้ง skill แล้วก็ความสามารถนะก็เลยต้องทดสอบกับตัว ธาตุไม้นะครับ จัดธาตุไม้มาดูนะครับว่าจะรับ damage ได้ ดีแค่ไหนอาจเจอไมกี้นะเดิมตอนเป็น Hyper Max นี่คือไม่เอาเลยครับเละเรียงเดียวเลยครับ โดนยิงแบบว่ากระจุยกระจายเลยนะครับ พอขึ้นเป็น9ดาว รับ damage ได้ดี <laughs> ได้ดีขึ้นโอเคผมว่าดีขึ้นนะ ต้องลองไปย้อนดูครับเพราะว่าตอนที่ใช้ Hyper Max นี่คือไม่ได้เลยครับอย่างที่บอกนะครับว่า Ranger จริงๆตั้งแต่ยุคที่ยังไม่มี9ดาวแล้วนะสุดท้ายแพ้นะครับแต่ว่าก็โอเคก็ถือว่ายืนขวางได้ดีขึ้นนะไม่ได้แบบโอ้โหตายง่ายแบบตายเละเลยครับตอนเป็น Hyper Max นี่คือเละเทะเลยทีเดียว อันนี้คือยื้อได้ยันจบนะไอ้ถือว่าโอเคดูดีขึ้นมาประมาณหนึ่ง ต้องลองไปเทียบเคียงกันนะ มาครับลองเจอม็อบดูบ้างม็อบ damage จะหนักขึ้นมาอีกนิดนึงนะ มาดูกันครับ นะครับส่วนความสามารถก็อย่างที่บอกนะมันก็สุ่มไปสุ่มมานั่นแหละนะครับแต่ว่าก็เห็นนะครับเห็นจริงๆนะว่าแบบเฮ้ยมันเหมือนติดลดน้อยลงนะครับ แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสนะไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าไม่ติดเลยนะ นะครับเพราะว่าร่างโคลนค่อนข้างจะ โหดนะครับโหดคือความสามารถมาติดดีด้วยนะโคลนก็ติดความสามารถได้ ดีขึ้นนะครับก็ตามจำนวนตัวเลยนะ คือมันจะมี rate ของมันอยู่แล้วครับ เจอม็อบไม่ไหวครับม็อบเป็นตัว damage ที่ค่อนข้างจะตึงมือมากๆ นะครับอันนี้คือก็เห็นอยู่นะว่า Ranger พวกตำแหน่ง tank support เนี่ย มันจะ รับ damage ได้ไม่สุดนะสุดท้ายไม่ไหวไม่ไหวครับ ไม่ไหวครับ คือยื้อได้นิดเดียวครับนิดเดียวเท่านั้นนะครับ สุดท้ายได้สุดลองเจอกับบาล็อกดูบ้างอันนี้ถือว่าเป็นธาตุเสมอนะ หวังว่าจะไม่หายเกลี้ยงนะครับ มาดูสุดท้ายนะครับ ดูทั้งรับ damage นะดูทั้งโคลนจีนแดงครับโอ้ติดนี่มาถึงติดเลยจะบอกน้องเป็นจีนแดงก็ไม่ได้นะนี่ติด2ตัวเลยเห็นไหม โอ้ยจะรับ damage ไม่ได้อ่ะ แต่ต้องอย่าลืมนะล็อกนี่คือยังถือว่าเป็นตัว damage โหดมากนะครับแล้วก็ ID หลักผมเนี่ยใส่ damage แบบอัดแน่นๆเลยแน่นๆเปี้ยๆเลยนะครับ ยิงหายนี่ไม่แปลกเลยนะ คือผมนี่เน้นแบบ damage หนักๆไปเลยครับโอ้โหอันนี้คือไม่ไหวนะ ก็เอาเป็นว่าภาพรวมนะ รับ damage ได้ดีขึ้นกว่าร่าง Hyper Max นิดหนึ่งก็คงด้วยของเรื่องของ status นะตัวเลขนะครับที่มันค่อนข้างจะ สูงขึ้นนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่าล็อกนะครับเนี่ยผมใช้เป็นนะครับพลังโจมตีรวมเวทโจมตีอีกเต็มนะครับแล้วก็อัปเกรดธาตุอีก ไม่ตายให้มารู้ไปครับ นะครับแล้วก็เนี่ยเมื่อกี้ก็ความสามารถร่างโคลนนะ นะครับก็ภาพรวมนะเรื่องของความสามารถสุ่มติดไม่ต้องซีเรียสบางช่วงอาจจะมีจีนแดงบ้างก็ต้องเข้าใจนะครับว่าช่วงนี้ความสามารถ hyper โหดนะครับโอ้โหนี่ดูนะ นี่ดูนะครับ อ่ะมาลองดูหน่อย นะครับID 3ผมก็ใช้ได้นะแต่ว่าจะยื้อลำบากนิดนึงครับเกียร์ค่อนข้างจะ เปราะบางนิดนึงครับ นะครับใครจะขึ้นเป็น9ดาวนะเกียร์มีผลเยอะมากอยู่เหมือนกันนะในการตัดสินใจนะเพราะว่าบางตัวเนี่ยลดแร่จุดเดียวมันไม่พอนะครับ อย่างผมเนี่ยแร่เยอะใช่ไหม2340เนี่ยมีลดแร่3จุดครับลดแร่3จุดมันก็สบายหน่อยนะแต่เกิดใครไม่ถึงก็ อาจจะดูนิดนึงอาจจะดูตัวอื่นๆด้วยก็ได้ครับว่าเกียร์พอใส่เขาไหมนะครับบางทีเกียร์ไม่พอใส่ก็ ต้องดูครับสลับไปสลับมาครับโอ้ดูครับเนี่ยหยุด5วินาทีนะ นี่ครับ แต่ว่าเราบุกนะเกมบุกมันจะได้เปรียบอยู่แล้วนะครับ แบบนี้สบายเลยครับเดี๋ยวลองดูครับว่าน้องปล่อยตัวกันออกมาเดี๋ยวโดนปล่อยมาก็ติดหยุด5วินาทีดีอยู่เหมือนกันนะ เมกุมินนี่รีวิวแล้วเมกุมินนี่ผมก็เจาะจะขึ้น9ดาวอยู่เหมือนกันเดี๋ยวรอดูก่อนว่าจะขึ้นที่ ID ไหนนะเพราะว่าก็มีความสามารถที่น่าสนใจนะคือดีเลยนะครับคือดีเลยนะครับว่าได้ความสามารถ9ดาวคือดีนะครับแต่ก็อย่างที่บอกนะว่าเราต้องดูเกียร์ support ด้วยนะครับว่าลดแร่ได้ประมาณไหนเดี๋ยวยุคนี้มันก็ไม่ไหวจริงๆนะสาเหตุเพราะว่ามันมีเพิ่มแร่ 1,000 นะครับแล้วก็ คืออย่าง ID เนี้ยของผมอ่ะผมก็ใช้เป็นเพิ่มแร่ 1,000 เนี่ยศัตรูคือก็ร้องอ่ะ เอาจริงถ้าเกิดเป็นช่วงที่แบบติดดีๆนะครับร้องอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าความสามารถเพิ่มแร่ 1,000 เนี่ยข้อดีของเขาคือถ้าเราไม่ปล่อยตัวมันก็ล้างไม่ออกนะครับมันก็ติดเพิ่มแร่ 1,000 คาอยู่แบบนั้นอ่ะ แล้วพอจะปล่อยก็บางทีไปโดนนะครับตัวที่เราต้องการใช้อยู่พอดีนะ ไม่ปล่อยก็ไม่ได้ครับปล่อยแรกก็ไม่มีปล่อยแรกก็หมดนะครับ มันก็เลยแบบโอ้โหซับซ้อนเข้าไปใหญ่ครับช่วงนี้นะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะสำหรับคนที่แบบมีความสามารถหลากหลายครับ ลองดูครับไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งนะครับบอกเลยว่าช่วงนี้โหดได้หมด แต่ปัญหาคือคนไม่มีอ่ะเจอแล้วนะจุกนะครับเพราะว่าเป้าหมายคือเราต้องฆ่าศัตรูให้ได้ ถึงจะช่วยได้เยอะนะครับไม่งั้นก็เละครับ ยิ่งฆ่าศัตรูไม่ได้นะครับยิ่งยื้อนานมีผลนะครับมีผลเยอะมาก เนี่ยอย่างนี้นะผมมีตัวป่วนเยอะครับทีมนี้ ครับแม้ว่า skill ใบ้เนี่ยเอาจริงอย่างที่บอกครับหลายคนแบบมองข้ามครับคือส่วนใหญ่เล่นใหม่ๆเนี่ยไม่เคยเห็น meta ในอดีตนะ meta skill ใบ้มีหลายตัวมากนะครับ แล้วก็มาสุดที่หนอนแสงครับเกมก็ปรับไปนะ อันนี้คือดีหน่อยนะครับที่ ถ้ามันข้ามหลังนะผมว่ามันจะโกงจนน่าเกลียดไปนะครับ ลองมาเจอทีมตึงๆดูบ้าง เอาอยู่ไหม โครนนะโอเคนะก็ถ้ามองในแง่ดีนะก็สุ่มตาม rate ครับปล่อย4ตัวติดทีนึงนะเพราะว่า rate สุ่มคือ25 เปอร์นะครับโครนปกตินะ โครนบวกจะติดดีกว่าครับ50 เปอร์นะครับ มองไม่ทันนะติดโครนบ้างไหม เนี่ยอย่างเงี้ยนะดู ID 3ครับใส่ฟรีไม่เติมครับ Ranger ได้ทางไหนก็ไปทางนั้นนะเนี่ย Ranger ตัวที่ไม่มี damage เลยนะครับในทีมผมเนี่ยนะครับ บาวอัศวินไม่มี damage ครับใช้นะครับ นะครับ Aqua นะครับไม่มี damage ใช้นะครับเพราะว่าของผมเนี่ย ID นี้เนี่ยตัว damage เนี่ยเราก็มีแล้วไงเรามีล็อกนะครับเรามีไก่ทองนะครับ ก็เป้าหมายผมก็คงจะทำนะครับ ล็อกนะครับ9ดาว max คือทำอ่ะเอาจริงนะในเกมเนี้ย มันมีความเสี่ยงหมดแหละนะครับทั้งตัวที่แบบว่าเฮ้ยมันกำลังแรงพอมันกำลังแรงปุ๊บเนี่ยบางทีอายุการใช้งานมันยังไม่เยอะมากเราไม่รู้ว่าผู้พัฒนาจะไป nerf ตอนไหนมันอาจจะแจ็คพอตไปเจอ Ranger ตัวของเราพอดีนะเหมือนทางเคลียร์ทางแฝงเคลียร์ มันไม่มีใครรู้ล่วงหน้านะครับมันก็ต้องวัดดวงนะครับผมเองก็ไม่สามารถให้คำตอบได้ว่าเฮ้ยเขาจะไปจิ้มโดนตัวไหนนะครับคือฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะดูภาพรวมอะว่าเฮ้ยถ้าเกิดมัน nerf เนี่ยนะครับเราก็จะอ้างอิงข้อมูลเก่าๆว่าเวลา Ranger โดน nerf เฮ้ยมันมักจะ nerf อะไรวะมันอาจจะ nerf แบบว่าเปราะบางเฮ้ยเปราะบางไม่เป็นไร Ranger ยืนไกลใส่เกียร์ ลดแร่เยอะๆไปเลยปล่อยตัวไวไปนะครับแล้วก็จะไปพึ่ง damage เหมือนเดิมเพราะบางตัว damage มันก็ยังหนักเหมือนเดิมแค่เปราะบางนะบางตัวก็สมมุติ summon เงี้ย summon อาจจะอ่อนแอลงเปราะบางลงก็ไปดูอื่นๆครับว่าเฮ้ยมันมีความสามารถไหมหรืออะไรไหมครับต้องดูในภาพรวมนิดนึงนะอย่างผมเนี่ย ล็อกมันเป็นตัวเด่น damage นะครับแล้วก็ แร่นืดอย่างนี้นะครับอย่างไก่ท้องเนี่ยผมปั้นก็ปั้นไปตั้งแต่แรกแล้วครับล็อกก็คงจะตามมานะ นะครับก็คงจะแบบให้เป็น damage แบบนี้ไปเลยครับถ้า โดน nerf ก็ต้องยอมรับ <laughs> ต้องยอมรับสภาพนะไม่รู้จะทำยังไงนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าบางตัวเนี่ย nerf ไปแล้วเนี่ยยังใช้ดีกว่าปกติแต่บางตัว nerf ไปแล้วใช้งานไม่ได้เลยก็มีเหมือนกันนะฉะนั้นเนี่ยการจะเลือกปั้นก็ต้องวัดใจกันเอานะว่ายังไงครับส่วนถ้าเป็นน้องเอาคอปั้น9ดาว max เนี่ยสำหรับผู้เล่นทั่วไปผมก็ยังไม่ค่อยแนะนำมากนักนะเอาจริงเบื้องต้นก็เนี่ยผมก็คงจะไปสุดที่ตรงนี้นะครับ9ดาวเวล160นะครับขึ้นไปนะเพื่อแลกกับความสามารถ9ดาวแล้วก็ status ที่เพิ่มขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับก็พลังชีวิต 14.3 ล้านพอใส่เป็นภาพรวมมาปุ๊บเนี่ยก็โอ้โห139 ล้านอันนี้คือเบาๆนะ พลังชีวิตอยู่แค่ 2 จุดเท่านั้นนะครับถ้า3จุดก็น่าจะขึ้นมาได้มากกว่านี้นะครับวันนี้ก็ทดสอบนะผมมองว่าก็โอเคครับไม่ได้น่าเกลียดอะไรมากมายก็ อาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นถึกมากๆนะครับนะครับ แล้วก็ความสามารถก็ถือว่ามีช่วงที่ติดดีแล้วก็ติดไม่ดีนะนะครับแต่ถ้าเกิดติดมาปุ๊บเนี่ยก็แน่นอนครับว่าในส่วนของหยุด 5 วินาทีครับก็จะติดแบบตึงๆเลยทีเดียวใครมีประสบการณ์อะไรนะ เจอความสามารถอะไรครับ เจอติดเยอะแค่ไหนอ่ะมาบอกกันนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้คือความสามารถส่วนใหญ่จะใช้กันค่อนข้างจะดีนะครับอ่ะใครยังอยากได้อยู่นะ Ranger กับเกียร์นะครับก็ร้านเติมเกมร้านนี้เลยนะครับลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยใส่ใจคนเติมนะครับ ID ผูกอะไรเติมได้หมดนะ Facebook Google Line นะครับบริการพิเศษต้องเติมจากร้านลุงเท่านั้นนะครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS เท่านั้นนะครับ Android เนี่ย ต้องให้ลุงนะเติม ruby นะครับเติมเยอะลดเยอะนะครับให้ลุงเปิดกาชาได้เลยนะครับแพ็กเกจต่างๆนะเรากดรับเองได้ครับถ้าเกิดเกี่ยวกับ ruby ก็จะรับข้ามระบบไม่ได้นะก็ฝากลุงกดรับให้ได้ครับอ่ะรีบไปเติมนะเติมเปิดหรือเติมตุนครับต้องไปจัดได้เลยครับที่ร้านลุงยุทธ Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยใจคนเติมนะครับก็ไปตามลิงก์ได้เลยนะทักแชทเราเงียบ add ไลน์ไปหนึ่งช่องทางครับที่ @ลุง988นะครับก็รีบไปจัดได้เลยนะสำหรับคนที่ยังอยากได้ Ranger อยากได้เกียร์นะขอให้โชคดีครับให้ได้ Ranger ให้ได้เกียร์ตามที่ต้องการนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ